มานะครับ เมื่อกี้ประกอบ เอ่อแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะ แพ็คเสร็จแล้วนะครับผมเนาะ เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ BMS นะ ตัวนี้ผมจะใช้ BMS เอ่อที่ใช้กับรถยนต์นะ เป็นรุ่น สี่ สายนะครับ จะเป็นตัวนี้นะ นะครับผมเนาะ จะเป็นรุ่น สี่ สายนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ balance พอร์ตเดียวนะครับ balance นะครับ พอร์ตเดียว เอ่อพอร์ตเดียวกันนะครับ สามจุดสอง โวลต์นะนะครับ กระแส กระแสไฟทำงานต่อเนื่องนะครับ จะเป็น ร้อย แอมป์นะครับ เอ่อระยะสั้นนี่จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับระยะสั้นหมายถึงว่า สมมติว่าเราสตาร์ทรถชั่วขณะนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะ กระแสไฟขณะทำงานนะครับ สี่ร้อยหกสิบ แอมป์นะครับ แรงดันชาร์จประมาณ สิบห้า โวลต์นะครับ กระแสสมดุลนะครับ เก้าสิบสอง มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ กระแสชาร์จภายในนะครับ หกสิบ แอมป์นะ นะครับ ลักษณะหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มันบอกว่ามันสามารถ BMS สามารถตัวนี้นะครับ ใช้สตาร์ทรถได้นะครับ มันแตกต่างจาก BMS ทั่วไปนะครับ แต่พวกนี้นะ พวกนี้มันจะไม่สามารถใช้สตาร์ทรถได้นะ มันจะไหม้นะครับผมเนาะ เพราะว่าเอ่ออะไรนะ กระแส เอ่อกระแสแล้วก็แรงดันชั่วขณะเนี่ยมันไม่ได้นะ ตัวนี้มันสามารถปล่อยออกไปตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ชั่วขณะนะ เวลาสตาร์ทรถนะครับผมเนาะ อ่า นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองมาประกอบใส่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัว สิบสอง โวลต์ ร้อย แอมป์ผมนั่นแหละนะ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงผมนะ นะครับ แล้วก็จะใช้ในระบบไฟ หลอดไฟเล็กๆน้อยๆนะครับ รอบสระรอบบริเวณที่นาผมนั่นแหละนะครับ ให้มันสว่างไสวกันนะครับผมเนาะ แล้วต่อไปก็จะสั่งมาเพิ่มอีกทีละเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะสั่งพวกอินเวอร์เตอร์มานะครับ อินเวอร์เตอร์ เป็นพวกไฮบริดนะครับ มาเล่นดูนะนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาประกอบตัว BMS ใส่ตัวแบตเตอรี่กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวครับ เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของสายไฟก่อนนะ สายไฟต่อนะครับ ต้องใช้เป็นเบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะ นี่นะครับ ผมจะใช้เป็นเบอร์อย่างนี้เลยนะ เป็นเบอร์ ของผมน่าจะเป็นเบอร์สิบหกหรือเปล่าหรือเป็นยี่สิบนะ เอ่อตัวนี้นะครับ ไม่บอกนะ มันเขียนว่า สี่สิบ เอ็ม นะครับ สี่สิบ เมตรนะครับ แต่ไม่รู้เบอร์อะไรนะ อ๋อ นะครับ แต่ต้องใช้เบอร์ใหญ่ๆนะครับ ผมใช้เบอร์นี้นะ เบอร์ใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับที่ผมใช้นะ เป็นสายแบตเตอรี่นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับ เวลาเราต่อก็จะมีพอร์ตนะ พอร์ตมาให้นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองแกะ BMS ก่อนนะ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ อ่า นี่นะครับจะเป็นตัว BMS นะ นี่นะครับ P ลบ P ลบนะครับ แล้วก็มี B ลบ แล้วก็ B ลบนะครับผมเนาะ นี่นะครับ มันก็จะแถมตัวพวกหางปลาให้ด้วยนะ นะครับ เป็นมาตรฐานเลยนะนี่นะครับ หางปลานะ เราต้องใส่หางปลานะครับ เพราะว่าแรงดันแล้วก็กระแสมันสูงนะครับ ผมเนาะสายไฟก็ต้องใช้เส้นใหญ่ๆหน่อยนะ นะครับ ผมเนาะ วิธีการต่อก็ เหมือน BMS ทั่วไปแหละครับ ผมเนาะวิธีการต่อก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ ผมต่อสี่เซลล์นะนี่นะครับ ตัวขั้วแบตขั้วบวกตัวนี้นะครับ ก็เอาไปใช้งานนะขั้วลบก็ต่อจากนี่นะครับ ไปใช้งานเลยนะครับ เนาะ นะครับ B ลบก็จะมาใส่ B ลบตัว ขั้วลบนะครับ ของแบตเตอรี่ลูกแรกนะครับ นี่นะแบตเตอรี่ลูกนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองมาประกอบกันนะครับ ตามนี้นะนะครับ นี่นะฮะ ตามนี้นะ อ่า เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ ผมประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ไปลองสตาร์ทรถดูนะครับ ว่ามันจะสตาร์ทได้ไหมนะ แต่ว่าเขาก็ เขาก็สตาร์ทได้อยู่นะเขาก็เอาไปสตาร์ทรถอยู่นะครับ ผมเนาะเห็นพี่ๆ ใน YouTube นะครับ เขาก็เอาประกอบแบตเตอรี่แล้วก็เอาไปสตาร์ทอยู่นะ สตาร์ทได้ปกตินะครับ ผมเนาะ มาลองดูกันใหม่อีกรอบนึงนะครับ ผมเนาะ อ่ะตอนนี้นะครับคือผมประกอบ BMS เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้จะเป็น BMS สตาร์ทรถยนต์นะครับ ผมเนาะ อ่ะนี่นะครับขั้วบวกนะ ขั้วบวกจะไม่ได้เข้า เกี่ยวเนื่องกับตัว BMS เลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับขั้วบวกคือแยกออกมาจากขั้วบวก ของ เอ่อของแบตเตอรี่เลยนะครับ ผมไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า BMS นะ นะครับ ผมเนาะมีแต่ขั้วลบนะครับที่ เข้า BMS นะ นี่นะครับ ตัวนี้คือขั้วลบ ขั้วลบ ตัวนี้หมายหมายถึง B ลบนะครับ B ลบออกมาเข้าตรงขั้วลบนี่นะครับ B ลบนะ นะครับ ตัวนี้ออกไปใช้งานนะ P ลบก็คือออกไปใช้งานนี่นะครับ ในที่นี้ผมจะต่อไว้สองขั้วนะเอ่อขั้วหนึ่งเก็บไว้ชาร์จขั้วหนึ่งเอาไว้ใช้งานนะครับนี่ครับขั้วหนึ่งจะเก็บไว้ชาร์จขั้วหนึ่งจะเก็บไว้ใช้งานนะครับ มันก็ต่อหากันนั่นแหละนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ลายบัดกรีลายตะกั่วนะครับ มันก็ติดกันนะครับ มันก็ ข้ามมาหาฝั่งข้ามมาหาตัวนี้ด้วยนะครับ ผมมันก็ต่อกันนะ นะครับ ผมมันไม่ได้มันไม่ได้แยกกันนะครับ มันต่อกันอยู่นะครับ ก็เลยว่าเขาเขาทำแยกมาให้เราเฉยๆนะนะครับ มันสามารถต่อออกสองช่องได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็จะมีตัวสายไฟตัว Active Balance นะ ตัวนี้จะมีตัว balance ในตัวนะครับ ผมเนาะ นะครับ ตัวนี้นะ ต่อเข้ามาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ผมก็ต่อ ตามขั้วเลยนะครับ Active Balance นะครับ ก็สีดำนะครับนี่นะครับ สีดำนะ สีดำคือต่อเข้ากับ B ลบนี่นะครับ B ลบสีดำนะ นะครับ ก็คือ B ลบนะครับ แล้วก็มาสีขาวนะครับ สีขาวก็จะเป็น บี หนึ่ง อยู่นี่นะครับ บี หนึ่ง มองเห็นหรือเปล่าเนาะ อ่ะ อ่าเมื่อกี้นะครับ บี หนึ่ง นะไอ้ B ลบนะครับสีดำตัวนี้นะครับ B ลบนะ ทีนี้มา บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง ก็คือสีขาวนะ สีขาวก็จะโยงมานี่นะครับนี่ครับ บี หนึ่ง นี่นะครับ บี หนึ่ง อยู่นี่นะ นี่นะครับอันนี้ B ลบนะครับมานี่ปุ๊บนี่ครับมาหา บี หนึ่ง นะโยงตามมันเลยนะครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง แล้วก็มาหา บี สอง นะครับ บี สอง คือสีน้ำเงินนี่นะครับ นี่ บี สอง นะครับนี่มา บี หนึ่ง บี หนึ่ง นี่ข้ามมานี่นะครับ ปึ๊บมาหา บี สอง นะครับ บี สอง ปึ๊บมาหา บี สาม นะครับ บี สาม ปึ๊บนี่ นี่ปึ๊บนี่นะครับ บี สาม นะ บี สาม ก็คือสีเหลืองนะครับนี่นะครับสีเหลือง สีเหลืองผมเก็บสายไว้นี่นะ สีเหลืองนะครับ แล้วก็ บี หนึ่ง B B บี สาม นะครับ บี สี่ บี สี่ ก็คือนี่นะครับขั้วบวกนี่นะครับ เป็นสายสีแดงนะครับนี่ นะครับไล่ดีๆนะมันจะมีบอกสกรีนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ B ลบ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ นะครับมันก็จะไล่ตาม step มันนะครับหรือไม่เพื่อนๆลองเอ่อเข้าไปหาการต่อดูนะครับของ BMS คู่มือของมันนะมันมีบอกอยู่นะครับ ตามอินเทอร์เน็ตตามอะไรก็มีนะตัวนี้ก็มีนะครับคู่มือมันนะคู่มือการต่อนะครับพอดีว่าผมมันปลิวไปไหนแล้วไม่รู้นะครับเนาะ นะครับผมก็ไล่ตามคู่มือมันนั่นแหละนะครับมันก็จะบอกสีนะ นะครับว่าสีขาวเข้า B อะไรนะครับสีดำเข้า B อะไรนะนะครับออกมาจาก BMS นะ นะครับผมเนาะอ่า อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวจะลองมาวัดไฟดูนะว่ามันออกสิบสองโวลต์หรือเปล่านะครับผมอ่าเดี๋ยวสักครู่ครับอ่ะมานะครับเดี๋ยวผม วัดไฟให้ดูนะ นะครับโดยขั้วบวกอยู่นี่นะครับขั้วบวกนี่นะ อ่า นี่นะครับขั้วบวกนะอ่าขั้วลบนะครับขั้วลบจะอยู่นี่นะครับนี่ นี่นะครับขั้วลบนะ P ลบนะ อ่าดูครับ สิบสองจุด เก้าหนึ่ง นะครับนี่นะครับจุดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ชาร์จนะ อันนี้คือแบตเตอรี่มาจากคนขายเลยนะครับที่เขาขายให้ผมนะ นี่นะครับ สิบสองจุดเก้าศูนย์ นะครับนี่นะครับแสดงว่าเราต่อถูกแล้ว อ่ะอีกช่องหนึ่งครับอ่า สิบสองจุดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหม อ่านี่นะครับแสดงว่าเราต่อถูกแล้วนะ ขั้วลบนะครับขั้วลบเราต้องมาจิ้มตรง BMS นะเพราะว่าขั้วบวกขั้วบวกก็คือต่อตรงมาจาก แบตเตอรี่แล้วนะครับนี่นะครับ สิบสองจุดเก้าศูนย์ นะ นี่นะไม่ได้แหกตานะครับ เนาะแสดงว่าเราต่อถูกแล้วนะครับวงจรก็ทำงานเรียบร้อยนะครับต่อ ชุด balance เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมไฟออกมาเรียบร้อยนะนะครับผมเนาะ นะครับแล้วก็เหลือแค่เอาไปใช้งานนะครับเดี๋ยวเอาไปชาร์จก่อนนะแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมเนาะ อ่าให้ดูอีกสักรอบครับผมอ่านี่นะครับ นี่นะ การเก็บสายอะไรก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะนะครับผมเนาะแต่ก็พอได้นะครับ ประกอบมาหลายลูกแล้วนะครับ เนาะอ่านะครับ นะ นี่นะครับ ผมใช้ cable tie รัดไว้นะ ครับรัดไว้นะครับมีรู้สึกจุดนี้จะบวมนะบวมบวมแต่บวมไม่มากนะครับ ก็พอมีไฟออกอยู่นะครับเนาะ สายไฟก็เก็บตามนี้นะครับ ผมก็ใช้อะไรแปะๆไปนะครับ ผมเนาะทำแบบบ้านๆนี่แหละครับ ผม busbar ก็โอเคนะครับแน่นหนาดีนะครับ ทุกอย่างเนาะ นะครับ ไม่โยกไม่คลอนไม่หลวมนะ เวลาเราชาร์จไฟหรือเอาไฟไปใช้เนี่ย มันจะได้เดินได้สะดวกนะ นะครับอ่านี่นะครับ ก็ใช้เทปพันสับปะรดนะ เทปสับปะรดนะครับ พันไว้อีกทีหนึ่งนะ ที่จริงนะครับ ก็เชื่อมเหล็กใส่ก็ได้นะ มันจะได้แน่นหนายิ่งขึ้นนะครับ ผมเนาะ ของผมก็จะได้จากประมาณนี้นะครับ ผมผมไม่ได้ใช้อะไร เยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยนะครับ ผมเนาะก็ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ ผมเนาะ นะครับ ไม่ได้อะไรมากมายนะ ขอให้มันต่อแล้วมันใช้งานได้นะครับ มันก็โอเคนะ ต่อแล้วมีไฟออกนะครับ มันก็โอเคนะ นะเดี๋ยวจะ เอาไปลองชาร์จดูนะ นะนะครับ ผมอ่ะ โอเคครับ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้มันยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของ การใช้งานแล้วกันนะครับ แล้วก็การชาร์จเนาะ นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะชาร์จได้โอเคไหมนะ อ่ะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ